เอาละครับทุกคนเราก็จะมาเล่น ปืนลูกซอง กันนะครับวันนี้เล่นลูกซองทั้งเกมเลยไปดูกันในเกมเลยไปก้าไปเลยครับทุกคน ไปลงที่ไหนดีทุกคน ถ้าเราจะเล่นลูกซองฟองเนี่ยผมรู้แล้วมันต้องลงที่ไหน ที่เดือดๆทุกคน ก็คือตรงนี้ นี่ครับทุกคน เดือดแน่นอน 0% ว่าเราจะมาใช้ปืนอะไรครับ นี่ไง ทุกคนผมไม่ใช้ปืนผมลืมไปก่อน ผมใช้แต่ลูกซอง วืบ ดูดิ
คิดว่า
เงินเยอะเลย โอ้หาตั้งนาน นาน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  ไม่เจอ ซองคงหายากเกิน โอ้โหหาไม่เจอแล้วทุกคน โอ้ไม่หายัง หาคนยังไม่เจอแล้วทุกคนยังไงดี ในตู้นี้ไหม
ต้องหาตา
เป็นไงมี แต่ไม่มีเหรียญ
ต้องหาตาเดี๋ยวเขาอยากเขาจะ
ไม่มีเจ๊ หาไม่เจอ โอ้โหนานเกินของความ GM ซ้อนไปไหนนะครับทุกคน เฮ้ยผมเจอลูกซองแล้วโอ้โห โอ้โหได้เจอลูกซองโอ้โหนั่งนาน มาเราจะได้ลูกซองทันทีโอ้โห เราไปหาคุณเลยครับทุกคนไป คุณอยู่ตรงไหนเนาะคุณ แสกลัวเราหรือเปล่า ไปหายบับเลยเนี่ย โอ้โห ไปเดี๋ยวไปตามล่าคนไปเลยไปโอ้โห ไปตามล่าคนกัน ไปโอ้ยเลยครับทุกคนไป ลูกซองยาว 1,000 เมตรนะครับทุกคนยิงได้ 1,000 เมตรนะครับที่โม้นะทุกคน ไหนครับคนอยู่ตรงไหนเราผมจะไปแถวนั้นนะครับ มาแล้วมาแล้วทุกคนนี่ดาบพัฒนาครับทุกคน โหผมบ้านรวยแค่ไหนครับมีดาบพัฒนา เท้าฟรีๆดาบคาทนะก็ถาวรนะครับทุกคนเป็นไงบ้านผมรวยแค่ไหนโอ้โห หาคนไม่เจอแล้วจังหวะนี้โอ้โหคนอยู่ไหนก็หมดเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราต้องไปตามหาคนกันนะทุกคนเลย ตอนนี้คนจะอยู่ตรงไหนครับทุกคน เกม ไป
เราได้ผมว่าไง
เอ้ยเป็นไงเนี่ยเอ้ย เอ้ยเป็นไงเนี่ย จริงใช่ไหมเนี่ย เอ้าเน็ตปิงเฉยทุกคน เอ้าผมแตก เอ้า ความงงเอ้า ผมแตกเฉยนะครับทุกคน โอ้เน็ตปิงเพราะเน็ตปิงนะที่จริงผมฆ่าได้หลายคิวแล้วเมื่อกี้นะ ไม่นาน ชื่ออะไรวะเนี่ยเอ้ยโอ้โห ดีใจมากครับทุกคนผมได้ตัวนี้แล้ว ใช้ไปเลยครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบาย